ครับวันนี้จะพามาชมเขี้ยวหมูตันนะครับ ของแท้นะครับ นี่ครับ นี่ขวัญหน้าครับขวัญเขาครับ อันนี้เขี้ยวนะครับคู่หนึ่ง ก็อยู่ในวิดีโอที่ถ่ายวิดีโอนู้นอยู่แรกมา ก็ได้ถ้าท่านจะกระตุกก็ให้ท่านย้อนหลังไปดู ไปหาดูวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งตั้งแต่ผ่าออกมาเลยนะครับจะได้เห็นตั้งแต่ผ่าออกมาเลยว่าเขาตัน นี่ตันนะครับ ถ้ามีไฟส่องว่าเขาจะเป็นยังไง เขี้ยวตันนะครับ ฟันก็ตันนะครับ นี่ลากควันนะครับตันครับเขามีรูอยู่นิดเดียวครับ แต่ตัวที่ไม่ตันนะครับเขาจะเป็นรูใหญ่เลย แต่ตัวนี้ก็สั้นนะจะไม่มีรากมันจะอยู่บางอย่างนี้เลย แต่นี้ตันนะครับนี่คือเขี้ยวหมูตันนะครับ สวยนะครับคู่หนึ่ง ของดีตัวสิทธิ์นะครับ ดีในตัวเลยนะครับ ไม่ต้องปลุกเสกก็ดีนะครับ กันศัตราอาวุธทูตผีปีศาจ เข้าพงเข้าภัยนะครับกันดีนะครับกันพวก สิ่งลี้ลับดีนะครับ ตราอาวุธคนโบราณก็ว่ากัน อาวุธได้นะครับ เพราะมันตันนะครับจะยิงไม่ออก ฟันไม่เข้ายิงไม่ออกนะครับ พวกทูตผี ลี้ลับในพงในไพรในป่านะครับ เขี้ยวหมูตันนะครับกันได้นะครับเข้าป่าเดินดง ครับนายพรานนะครับก็จะมีไว้นี่ก็ได้มาจากนายพรานนะครับ แกได้มานานแล้วแล้วแกก็เอาหัวไว้ แกก็ไม่รู้ว่าดันตันไม่ตัน น่าจะติดแกดักแล้วน่าจะติดแล้วสมัยก่อน เก็บมาไว้จนเขี้ยวนี้ กร่อนเลยนะครับแกเก็บมาไว้นานแกตั้งบนหลังคาสังกะสีไว้ ตากแดดตากฝนนะครับ เลยแกเอามาให้ ผมก็ลองพาดู สุดท้ายนะครับได้มาแต่กรามล่างนะครับ ฟันหน้าข้างล่างนะครับสองฟันตันนะครับแต่ตัวที่ไม่ตันก็เขาก็เป็นรูเลยครับใหญ่เลยนะครับ แล้วก็สองเขี้ยวนะครับ เขี้ยวบนไม่มีเขาเรียกหินลับนะเขี้ยวบน เสียดายที่แกมาตั้งไว้ นานแล้วนะไม่รู้กี่ปีอะ แต่มันสึก ตากแดดตากฝน แต่ เขี้ยวก็ยังหามนะครับ นี่ครับข้างในเขา จะเป็นเหมือนบัวตูมนะครับ จะเป็นชั้นแกนในนะครับ แกนข้างในเขา นี่ตรงนี้ที่เขารับ นี่ที่เขารับที่ดำๆเนี่ย เขาจะรับกับหินเขี้ยวข้างบนนะเขาจะเขี้ยวรับมันจะรับเมื่อเคี้ยว ตอนนี้มี ควันนี้สองนี่สอง นะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ